จองะอาจารย์ละกันนะอ่ะอาจารย์จะเลือกอาจารย์จะเลือกเป็นหลกักหลักร้อยเป็น0ด้ลา่สองห้าสองก้ไปเลยเหมาไปเลย มัน่นใจมั่นใจหลักห้านะนี่ <Okay. S 1> อาจารย์มั่นใจหลักห้านะคะเพราะฉะนั้นก็เจาะห้าไว้ก่อนมีห้าอย่างน้อยสามตัวท้ายน่าจะเข้าอยู่สามตัวท้ายมีโอกาสเข้าอยู่จ ในกระเป๋าอาจารย์มีกระเป๋านะักขราชมงคลอนะ่ะมีลอตเตอรี่ว่าที่แล้วที่อาจารย์หยิบ720ดอ่า720ลองดูในในกระเป๋ากรนะเป๋าสีชมพูมีไหมอยู่ข้างใต้สุดอีกอันหนึ่งอยู่ใต้สุดเลยอ่านั่นๆอาจารย์จะเลือกห้านะ เลือกห้าไว้ก่อนหลักห้าเป็นหลักนะทำไมถึงเอาไปดูงวดที่แล้วที่อาจารย์อันนี้เป็นอจรเล่ที่อาจารย์เก่งนะยังไม่ได้ไปขึ้นเงินเพราะว่ารางวัลน่ะไม่ถูก่มาดูทําไมถึงไม่ถูกไอ้ส่วนที่ถูกขึ้นไปแล้วมาดูว่าทําไมส่วนไม่ถูกคืออะไรเวลาอาจารย์เก่งนี่อาจารย์เก่งแบบนี้เห็นไหมเวลาอาจารย์เก่งให้นี่เก่งอย่างนี้เลย เ2็ดศูนอาจารย์เก่งไข้แบบนี้แต่ว่า ถ้าเป็นลอตเตอรี่เนี่ยรางวัลที่หนึ่งต้องถูหกตัวถึงจะได้รางวัลน,นะเ,เพราะฉะนั้นลูกศิษย์อาจารย์ที่ได้ไปแบบนี้นะคะเนี่ยที่อาจารย์จะหยิบให้ให้ไปซื้อไต่ดินด้วยเปื่อเพราะว่าไต้ดินเขาซื้อสามตัวได้ที่อาจารย์ซื้อเนี่ยก็คือลุ้นอย่างเดียวรางวัลที่หนึ่งถ้าสองตัวไม่เข้าก็รางวัลที่หนึ่งนะละรางวัลอื่นๆยังไม่ได้เช็คนะรางวัลอื่นๆยังไม่ได้เช็คถ้าใครว่างก็เช็คให้หน่อยละกันเนาะนะคะทีนี้บอกนิดนึงว่านเนี่ย อาจารย์หยิบแบบนี้ให้ลูกศิษย์เยอะมากห้าศูนยอาจารย์หยิบประมาณถ้าจําไม่ผิดเยอะกว่านี้ก็ประมาณน่าจะประมาณ50ใบ50ใบได้นะคะห้ 50, าสิบหกสิบใบได้เวลาอาจารย์เก่งเห็นไหมห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์อย่างเงี้ยถ้าเขาตับเล่นตรงเนี้ยเขาก็ถูกนะถ้าเอาไปซื้อใต้ดินอนะเจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดใบเนี้ยถูกเยอะถูก เน,นี่ยใบเนี้ยสองใบเนี้ยถูกทั้งสามตัวทั้งทั้งสองตัวบนล่างเลยถ้าตัดเล่นเอาลอตเตอรี่เนี่ยเวลาได้เลขแล้วไปซื้อแบบนี้อาจารย์เก็บก่อนนะคะเก็บก่อนส่วน904904 90์สย์ต้องซื้อทุกง,งวดเลขมงคลอาจารย์คิดว่าต้องมีงวดไหนออกสักงวดหนึ่งนี่แหละเ,เก็บก่อนอันนี้งวดเก่านะคะก็หวังว่าลูกศิษย์จะโชคดีนะคะไอเดลัยหอยเดลัย ใครที่ต้องการปรึกษานะ,เ,ะเข้าไปที่ลายนี้เข้าไปรวยกันที่ลายนี้ต้องพูดแบบนี้ว่าเข้าไปรวยกันที่ลายนี้แล้วก็พิมพ์เอกสารรับ444เข้าไปที่แอดบูชานะคะเอกสารรับ444เข้าไปที่แอดบูชาทําไมเพราะว่ามั่นใจว่าเอกสารรับ444จะถูก นะเอกสารรับ444อย่าลืมนะย้ําไปแล้วนะคะย้ํำหลายรอบมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ย้ําแสดงว่าแน่นอน100%นะคะเอกสารรับ444บูชาไปเลยนะคะอะเรามาตามต่อกันเลยนะคะ29ที่อาจารย์เน้น29อาจารย์เน้นละนะคะ29นะ29เน้น29เวลาซื้อหวยซื้อไปกลับด้วยซื้อ92 ซื้อก้สองนะคะซื้อเก2สองอ่าเวลาซื้อนะคะดูเลขหน้าด้วยเวลาจา์เก่งเลขหน้าให้ลูกสิลูกสิ์เลยถูกหวยไงยเก่งเลขหน้าด้วยนะคะดูเลขหน้าตัวเด่นนะคะอ่าหกสี่นะเลขหน้านะคะเก้าเจ็ดตัวเด่นนะคะมีอะไรอีกทั้งสองหนึ่งเก้าทั้งสามหกตัวเด่นนะคะ สวยมากนะคะ6 2 9 6 9 2อนี่อันนี้เลขแบบนี้เหมือนจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยผลลุกยังไงไม่รู้นะคะใครมีบุญมาหยิบใบนี้ไปหน่อย5้าชุด5าใบนะรู้สึกเหมือนเป็นเลขที่แบบจะอ,ออกรางวัลที่หนึ่งยังไงไม่รู้เขาขึ้นเห็นไหมวันคล้ายวันสถาปนากองสลากอะ <S <S แสดงว่าหวยมันต้องมี82เห็นไหมเนี่ยเขาใบเลขให้อยู่ตรงนี้เห็นนะครบรอบ82ปีนี่ไง 10วันที่5เมษาครบรอบ82ปีนะ14เมษาครบรอบ146ปีเขาใบให้ขนาดนี้ยังไม่รู้อีกหรอรู้ได้แล้วเพราะอาจารย์นี่แหละจะเหมาเองนะคะใครไม่ซื้อไม่เป็อาจารย์เหมาใครบ้างไม่ถูกรางไม่อยากถูกรางวัลน,นะคะอา้าวเจ๊หน6ีมีไหมหลายคนไม่สังเกตแต่บอกเลยว่าของดีอยู่ตรงนี้นี่แหละเขาให้แล้วจะ ก็ไม่เป็นไรแต่เขาให้ขนาดนี้แล้วอย่ามาบ่นเขาน,ะนะคะโอเคเอาหนึ่งสี่หสองชุดหนึ่งสี่หสองสี่หสสี่หเดี๋ยวเลือกเองเดี๋ยวเอาเลือกเองเออไม่มีะเดือเอากันบนกันล่างไว้ให้หมดมี 1, 6, 4, หมนึ่งหกสี่ไหม ไม่ใช่สี่หกหนึ่งสี่เอ้หกหนึ่งสี่อะไรเงรี้ยนี่นะหกหนึ่งสี่อ่าหกหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่เพราะว่าหนึ่งสี่ตกเลขของสงการพอดีให้ให้ลงหนึ่งนสะี่อ่านี่ะหกนี่ไงหกหนึ่งสี่หนึ่งสี่หกอยู่ตรงนี้ใครอยากได้ทักไลน์มาด่วนเลยนะคะสวยจริงสวยสุดสวยคนลุกแต่ว่าที่อื่นจะมีขายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าที่อื่นหาซื้อได้ก็ซื้อนะแบบนี้อนาะจารย์เก่งให้ดูนี่ แ2ดสองค่ะแปดสองแปดสอถ้าแปดสอ่าแปนะคะ82อ่าน้างก็งงมีสองไหนเลย๋อโอเค282ปดหอยชอบออก382ดึงไปเลยแล้วัน38ด้านหน้าเนี่ย 9ดเก้าเกลขมงคลดึงเลยห้าศูนยสี่ก็เลขมงคลเก้าศูนย์สีีดศย์เลขประเทศเห็นไหมศูนย์สองไบแถบข้างหน้า9ก้าเกสองเห็นไหมเลขสวยๆทั้งนั้นน่ะ สองเก้าหาไม่ได้ก็ข้างหน้าหยิบออกมาก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อแบบนี้ทุกคนให้ดูวิธีการหยิบเวลาดูดูยังไงหลักสิบหลักหน่วยต้องดูเป็นนะคะไม่ไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องซื้อตามแบบนี้โอ้โหค่านี้ถ้าแต่งเงินในกระเป๋าเลยค่ะนะคะไม่ได้บังคับนะคะ<ไ>เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากอยากถูกหวยก็ต้องบน่น<ไ>บ่นไม่ได้อย่างเดียวเราต้องฝึกด้วยฝึกวิธีการนะคะว่า ทำยังไงหลักสิบดูตรงไหนเรียกอะไรดังสุดดูนี่เลยนี่แล้วอย่าไปบอกใครนะทั้งหมดทันก่าคนเอ,อย่าไปบอกใครนะศูนย์ห้าออกไปแล้วจำได้ไหมนะเหลือหนึ่นะตัดเล่นเป็นยังไง1 4 6 4 4สี่สองนะใบให้แล้วขนาดนี้รีดเดินไปซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะอ่ะสุดท้ายตัวสุดท้ายที่อาจารย์จะเก่งนะคะหลักสิบฝากซื้อะ มีลูกศิษย์ฝากซื้ออ่ะมีสามหนึ่งสามอ่ะสาเก้าตัวไหนคะสาม9เกแต่นี่อ่ะอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์เน้นไว้เมื่อกี้สองหกับสองเกตัวเดียวกันเนาะอาจารย์อยากให้หยิบนี่มีปากกาได้มีปากกาอือม,มีอ่ะนะสี่สองหก่อนสี่หมาก่อนเลยเพราะว่า4 2 6ออกบ่อยออกรางวัลที่หนึ่งบ่อย นะคะแล้วก็สองหกห,หมดแล้วเหรอมีแค่นี้ใช่ไหมอ๋ออ่ะอกาา้าสองหกนะคะก2 6สองหกเจ็ดสองหกมาเลยเลยมงคลจำได้ไหมสามสิบล้านใบนี้แหละยิ่งกว่าสาสิบล้านอีกร2อยี่สิบล้านสิบสี่ห้าใบสี่ชุดแค่หนึ่งสองสามสรอยิบล้านยี่สิบใบนะเอาไปรวยกันนะเอาไปรวยกันนะคะซื้อตามนี้สองหกสองหกกับสองเก้าตัวเดียวกัน ้อหวยซื้อบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยอยาซื้อแค่ไปแล้วเลขกลับไม่ได้อย่างนี้คือเขาเรียกเล่นหวยยังไม่เป็นนะโอเคสาเก้านะคะลูกศิษยฝากซื้ออยู่ตรงไหนนะสามเก้อ๋อ93กซื้ออ๋เก้าสามสานะคะ 393เมื่อกี้ออกไป383แมวันี้ออก393นะ914อย่าลืมนะ914าหนึ่มีเก<ง>้าหนึ่งสไหมเก้าหนึ่งสไม่มีหรอ419หนึ่งเก้าล่ะสี่หนึ่งเก้าสีก้อยู่ได้งก็จะมีม้่าอไหน่หนึ่ง<ม>ีมีแค่นี้หรอ ไหนอะเล่เนี้อ่านั่นแหละสามก้าวหนึ่งสี่ก้าวหนึ่งอันนี้เลขเลขพระราชา